ฮัลโหล มาอีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ครูนูมาให้ความรู้อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะสร้างรายได้นะคะ บนโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งสามารถทำได้แบบง่ายๆด้วยใช้ 3 สูตรนี้นะคะ รายได้บนโลกออนไลน์นั้นตอนนี้เราสามารถที่จะ มีช่องทางการหารายได้อีกหลายๆ แบบหลายๆ อย่างแล้วแต่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนใช่ไหมคะ แต่เราจะสามารถใช้สูตรไหนนะคะ ที่จะสร้างรายได้ให้กับเราสร้างเงินจากออนไลน์นะคะ ตอนนี้เลยเนาะถ้าที่รู้ๆกันอยู่นะคะ สูตรแรกเลยก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการที่คุณจะต้องมีเพจนะคะ พอคุณมีเพจแล้วนะคะ คุณจะต้องตั้งชื่อเพจนะคะ การตั้งชื่อเพจนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นการสร้างตั้งชื่อหน้าร้านนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนในวันนี้นะคะ เวลาที่เริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะครูเปิ้ลขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ คิดถึงครูเปิ้ลเช่นกันนะคะ <laughs> เวลาที่ไลฟ์บางครั้งเราไม่ทันเห็นกัน แต่ว่าส่งพลังใจให้กันตลอดนะคะครูเปิ้ลขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะณวันนี้นะคะ ใครหลายคนอยากจะมาสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ ฉันจะสามารถ สวัสดีค่ะโค้ชเปาะขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ เราได้มีเพจแล้วนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้มีเพจค่ะ ซึ่งใครที่ยังเป็นมือใหม่ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเวลาที่เราจะสร้างเงินจากโลกออนไลน์นั้น เราจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องมาสร้างเพจนะคะ ขอบคุณค่ะโค้ชปอชัยวันนี้มาทันสด วันนี้มารับพลังและมาส่งพลังกันแบบสดๆเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเวลาที่เรามีเพจแล้วนะคะ มันก็เหมือนว่าเราได้สร้างร้านค้าของเราขึ้นมานั่นเองค่ะ ถ้าเป็นโลกออฟไลน์ เวลาที่เราสร้างร้านหรือว่าเราไปตั้งร้านใหม่นะคะ เราก็จะต้องมีชื่อร้านใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วเวลาที่เราสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ เราจะสร้างร้านบนโลกออนไลน์ ก็คือเวลาที่เราเปิดเพจแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีชื่อหน้าร้านของเราค่ะ ใช่ค่ะ เปิดเพจแล้วก็ต้องตั้งชื่อหน้าร้าน เพราะณวันนี้ถ้าเรามีเพจแล้วแต่เอ๊ะฉันไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ คุณหนุ่มบอกเลยก็เอาชื่อของเราก่อนก็ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าใหม่ๆแล้วคนที่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ใหม่ๆ มักจะยังหาอะไร เอ๊ะฉันชอบอะไร ฉันชื่นชอบเรื่องไหน ยังหาไม่เจอนะคะ ดังนั้นแล้วง่ายที่สุดเลยวันนี้เราก็ตั้งชื่อหน้าร้านของเรา หรือชื่อเพจของเราเป็นชื่อเรานามสกุลเราไปก่อนได้เลยนะคะ ข้อแรกสูตรแรกก็คือ คุณจะต้องตั้งชื่อหน้าร้านของคุณให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่คนเข้ามาดูเราเขาจะได้รู้อย่างเพจคุณนูก็ยังใช้ชื่อคุณนูอยู่นะคะ <laughs> ใช่ค่ะเอาชื่อเราก่อนก็ได้นะคะสวัสดีค่ะคุณรัศมีขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะค่ะแล้วก็สูตรที่2เลยนะคะณวันนี้พอเรามีหน้าร้านแล้วนะคะมีชื่อร้านของเราแล้วนะคะการจะสร้างเงินบนโลกออนไลน์นั้นนะคะในร้านของคุณเวลาที่เราเปิดออฟไลน์เวลาที่เรามีร้านเราก็จะต้องนำสินค้าใช่ไหมคะ ในร้านอาจจะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะหรือว่าร้านตัดผมเนาะหรือว่าร้านอะไรก็ตามนะคะธุรกิจของคุณเราก็จะต้องมีข้อมูลมีภาพสินค้ามีสินค้าของเราดังนั้นแล้วนะคะ ครูเปิ้ลสอนทำชูชิขอบคุณค่ะครูเปิ้ลใช่อย่างครูเปิ้ลเปิดร้านชูชิอยู่บนออนไลน์นะคะก็เป็นสิ่งที่แบบเราไม่ต้องใช้ต้นทุนในการที่ไปเปิดร้านในโลกออฟไลน์ใช่ไหมคะในโลกออฟไลน์นั้นไหนจะไปเช่าหน้าร้านไหนจะไป จัดแต่งตกแต่งอีกเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะดังนั้นพอคุณมีหน้าร้านบนออนไลน์แล้วนะคะคุณก็สามารถนำภาพสินค้าของคุณนะคะถึงแม้วันนี้คนที่เริ่มต้นใหม่ยัง ไม่มีสินค้าแบบว่าอยู่ในสต็อกนะคะสามารถที่จะนำภาพสินค้ามาแบบโพสต์ก่อนได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันง่ายๆมากๆเลยถ้าการที่เราจะสร้างเงินจากออนไลน์นั้นนะคะเรายังไม่ต้องลงทุนเยอะแยะมากมายค่ะแค่เรามีชื่อร้านนะคะเรามีสินค้าที่เราอยากจะขายหรือแม้แต่ว่าณวันนี้คุณมีสินค้าที่คุณใช้อยู่นะคะคุณก็สามารถนำสินค้านั้นมาถ่ายรูปคู่กับคุณแล้วก็ลงไว้ในเพจของคุณในร้านของคุณนะคะ ซึ่งเวลาที่ มีคนเห็นเราว่าเอ๊ะฉัน คนนั้นคุณนูขายอะไรหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะถ้าอย่างครูเปิ้ลขายชูชิใช่ไหมคะคนก็จะสามารถเข้าไปติดตามครูเปิ้ลได้ตามที่ครูเปิ้ลเอารูปชูชิลงนะคะแล้วก็แบบ ใครที่แบบเป็นร้านตัดผมหรือว่าเป็นทำผมอะไรแบบนี้เราก็ถ่ายรูปของเราคู่กับผลิตภัณฑ์ของเราได้เลยนะคะง่ายๆเลยใช่ไหมคะดังนั้นแล้ว สูตรลับข้อที่2นี้ก็คือถ้าเรามีร้านแล้วนะคะเราก็จะต้องนำภาพสินค้านะคะภาพข้อมูลเพจต่างๆลงรายละเอียดเพจของเราด้วยนะคะว่าเพจของเราทำอะไรยังไงนะคะมีภาพสวยๆนะคะและสำคัญที่สุดนะวันนี้เราจะต้องทำคลิปวิดีโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่ปอมรอบ2แล้วค่ะจริงๆแล้วถ้าวันนี้นะคะคุณมีเพจแล้วคุณสามารถที่จะทำทั้งไลฟ์สดและก็คลิปวิดีโอใช่ไหมคะสำหรับคุณนูว่าการทำคลิปนี้มันก็ ยอดเยี่ยมนะคะแต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ชื่นชอบการทำคลิปเท่าไหร่มันจะใช้เวลาใช่ไหมคะเวลาเราตัดคลิปอ่ะคุณนูเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบรวดเร็วทันใจนะคะเลยไลฟ์สดมันจะง่ายกว่านะคะผิดถูกช่างมันนะคะออกมาแบบสไตล์เรานะคะแต่เวลาทำคลิปวิดีโอนี่คุณนูยอมรับนะคะว่าหลายเทคมากเลยค่ะ <laughs> ยาวมากกว่าจะตัดทิ้งนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะโค้ชเปาะดังนั้นแล้ววันนี้นะคะจะต้องใส่ข้อมูลความรู้นะคะเกี่ยวกับสินค้าของคุณลงในเพจและสำคัญยิ่งก็คือรูปภาพนั่นเองนะคะคุณขายสินค้าแบบไหนนะคะนำออกมาส่งต่อมาแชร์อยู่บนหน้าร้านของคุณได้เลยค่ะและก็สิ่งที่3นะคะก็คืออันนี้แหละสำคัญอีกเช่นกันยุคนี้ถ้าจะสร้างรายได้จากการเปิดเพจจากออนไลน์นั้นนะคะเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาหน้าเจ้าของร้านนี่แหละออกมาค่ะ หลายคนยังกลัวในเรื่องนี้ยังไม่มั่นใจใช่ไหมคะการออกหน้ากล้องอย่างครูนูนี่ออกมาจนแบบมั่นใจสุดๆแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าออกมา <laughs> กดว่าหัวเราะใช่ไหมคะใช่ค่ะไลฟ์สดมันรวดเร็วนะคะไม่ต้องไปนั่งตัดต่อครูนูว่าการที่เราเอาหน้าของเราออกหน้ากล้องออกมาไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมากที่สุดและทุกคนจะได้รับรู้เลยว่าอันนี้มันเป็นตัวเราจริงๆนะคะเวลาไลฟ์นะเวลาทำวิดีโอนะคะคุณหนูจะต้องไปนั่งตัดต่ออีกนานเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเราพูดผิดอ่ะเรา take หลาย take จนบางครั้งคอแห้งนะคะ <laughs> มันก็เลยเป็นการง่ายค่ะดังนั้นแล้วสูตรที่3นี้ก็คือคุณจำเป็นอย่างยิ่งเลยในเมื่อคุณมีเพจแล้วคุณมีสินค้าแล้วนะคะสำคัญที่สุดคุณจะต้องออกมาแบ่งปันข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสินค้าที่คุณขายค่ะ อยากทำเป็นล่ะคะคุณละมุนรัตน์ง่ายๆเลยค่ะคุณละมุนรัตน์มีเพจหรือยังเอ่ยเดี๋ยวถ้าไม่มีครูนูส่งลิงก์การเปิดเพจไปให้เลยนะคะวันนี้นะคะออนไลน์สำคัญที่สุดถ้าคุณอยากจะสร้างเงินจากออนไลน์นะคะคุณจะต้องรีบขึ้นมาตั้งแต่วันนี้ค่ะหลายคนอยากจะเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วยังไม่ออกมาปีนี้ก็ว่าจะเริ่มอีกไปไปมาปีหน้าก็ว่าจะออกมาไปมาไม่ออกมาสักทีนะคะดังนั้นเลยรีบมีพลังตอนไหนนะคะเจอคุณนูคุณละมุนรัตน์เจอคุณนูตอนนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะจบแล้วคุณนูจะส่งการทำเพจไปให้แล้วก็เปิดเพจแล้วก็ออกมาไลฟ์เลยค่ะ ถนัดเรื่องไหนนะคะขอบคุณครูเปิ้ลเช่นกันค่ะใช่ค่ะต้องแบ่งปันเพราะว่าตอนนี้คนทำกันเยอะมากถ้าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เรามองการไกลใช่ไหมคะขอบคุณค่ะคุณนูเป็นคนใจดีค่ะแต่จริงๆแล้วแบบนี้ถ้าไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เป็นคนหนึ่งที่ใจดีแต่แบบโมโหร้ายนะคะแต่พอได้มาเรียนรู้บนโลกออนไลน์คำว่าโมโหร้ายหายไปหมดเลยค่ะกลายเป็นแบบว่าเวลาที่เราออกหน้ากล้องเราแบ่งปันเรื่องดีๆเรายิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ของเรามันก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะเลยจากคนที่เคยโมโหตอนนี้ไม่มีเลยว่าได้แล้วไม่มีเลยค่ะแบบมีความสุขมากๆก็เลยอยากจะออกมาส่งต่อในทุกๆวันวันละ2 ครั้งนู่นแหละจริงๆแล้วคุณหนูจะทำคลิปด้วยนะคะแต่หลังๆถ้าเราเริ่มยังไม่ค่อย มันตัดคลิปมันนานอย่างที่คุณหนูพูดเนาะออกมาไลฟ์มันเร็วรวดเร็วทันใจนะคะแล้วก็เป็นตัวของตัวเรามากที่สุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะครูเปาะ โค้ชเปาะ <laughs> นะคะดังนั้นแล้วทั้ง3สูตรนี้นะคะเอาไปทำกันได้เลยค่ะเชื่อได้เลยนะคะว่าคุณจะสามารถสร้างเงินจากออนไลน์ได้แน่นอนนะคะถ้าณวันนี้นะคะคุณไม่มีสินค้านะคะ รู้หรือเปล่าว่าความรู้ในตัวคุณน่ะสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะง่ายๆเลยใช่ไหมเพราะว่าเมื่อก่อนคุณนูยังไม่รู้จักโลกออนไลน์นะคะคุณนูคิดว่าถ้าขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยจะต้องมาขายสินค้าอย่างเดียวจะต้องมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ขาย สินค้าแบบจับต้องได้อย่างเดียวนะคะแต่ยุคนี้ถ้าคุณไม่ถนัดขายสินค้าแบบจับต้องได้คุณยังไม่มีสินค้าที่คุณอินและก็ฟินกับมันนะคะคุณสามารถนำความอินในตัวของคุณนี่แหละออกมาขายได้นะคะ ออกมาส่งต่อออกมาเล่านะคะเป็น story ของคุณได้ง่ายๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณละมุนรัตน์เสื้อสวยใช่ไหมคะคนก็สวยเนาะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะเวลาที่ออกมาไลฟ์สดคุณหนูชอบตอนตรงนี้แหละเราได้แต่งตัวสวยๆออกมาแบ่งปันนะคะ ตอนแรกๆนะคะคุณละมุนรัตน์ถ้าออกมาใหม่ๆก็ไม่จำเป็นว่าฉันจะต้องสวยฉันจะต้อง perfect นะคะออกมาทั้งๆที่เรายังแบบไม่สวยนั่นแหละไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าคุณหนูแรกๆคุณหนูออกมาคุณหนูก็ไม่ได้สวยและก็ไม่ได้มั่นใจค่ะแต่พอออกมาทำไปสักพักหนึ่งเริ่มจะอยากสวยเริ่มแต่งตัวเริ่มแต่งหน้านะคะแล้วก็ออกมาจนมั่นใจสุดๆออกมาวันละครั้งสองครั้งสามครั้งก็ยังได้นะคะแต่ออกมาเยอะบ่อยๆเราก็จะไม่มีเวลาพัฒนาตัวเองนะคะดังนั้นแล้วใครที่อยากจะสร้างออนไลน์นะคะ3สูตรสร้างเงินจากออนไลน์หนึ่งเลยนะคะคุณจะต้องเปิดเพจแล้วจะต้องตั้งชื่อเพจนะคะชื่อเพจก็คือชื่อหน้าร้านของคุณนั่นเองค่ะ ใช่ค่ะธรรมชาติสวยไหมคะคุณนูเป็นคนหนึ่งที่มีพลังเยอะเพราะว่าคุณนูได้รับพลังจากธรรมชาติตลอดเวลาค่ะเลยมีเวลานะคะแล้วก็มีน้ำเสียงอันทรงพลังมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ อย่าลืมนะคะมีชื่อร้านร้านนั้นแบบบางคนคิดเยอะว่าเอ๊ะฉันจะ เรื่องไหนใหม่ๆคุณนูยอมรับค่ะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราเชี่ยวชาญในเรื่องไหนนะคะเราสามารถเอาชื่อเรานามสกุลเรามาเป็นชื่อเพจชื่อหน้าร้านได้เลยนะคะแล้วก็สูตรที่2เลยค่ะณวันนี้มีชื่อเพจมีชื่อร้านแล้วมีร้านอยู่ในออนไลน์แล้วใช่ไหมคะดังนั้นแล้วจะต้องหาภาพข้อมูลในเพจของเราใส่ข้อมูลไปว่าร้านเราเพจเราเนี่ยแบบให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะขายสินค้าแบบไหนนำภาพสินค้าภาพตัวเรานะคะถ่ายคู่กับสินค้ามาโชว์ให้กับคนที่เขาจะเข้ามาติดตามเราให้เขาได้เห็นด้วยนะคะง่ายๆภาพก็สามารถทำภาพแบบให้มันสวยดูดีหน่อยการตกแต่งภาพง่ายๆก็หาได้ง่ายๆเลยค่ะตามเพจต่างๆนะคะเพจคุณนูก็มีค่ะก่อนหน้านั้นคุณนูก็เคยสอนไว้นะคะแล้วก็อาจจะไปติดตามตาม YouTube นะคะตกแต่งภาพให้มันดูดีอีกหน่อยนึงแล้วเราก็เอามาลงนะคะ เวลาคนเข้ามาดูเขาจะได้ดูแบบน่าสนใจในร้านเรานะคะ แล้วก็สูตรที่3เลยนะคะ ก็คือคุณมีหน้าร้านแล้ว คุณมีข้อมูลเพจแล้วมีภาพสินค้าแล้วณวันนี้ปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าอยากจะทำออนไลน์ให้มีรายได้นั้น คุณจะต้องเอาหน้าคุณนั่นแหละออกมาหน้ากล้อง โดยการออกมาแบ่งปันความรู้ความสามารถของคุณที่มันมีอยู่ในตัวนั่นแหละ ตอนนี้อาจจะยังสับสนยังหาไม่เจอนะคะ ออกมาบ่อยๆค่ะทำให้เยอะๆ เดี๋ยวมันรู้เองค่ะ ว่าคุณเก่งเรื่องไหน คุณถนัดเรื่องอะไรนะคะ ง่ายๆ3วิธีนี้แหละค่ะ3สูตรนี้จะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่ไม่ต้องแบบ อย่างบางคนตอนนี้อยากจะไปเปิดร้านออฟไลน์ไม่ต้องแล้วนะคะหยุดไว้ก่อนเรามาเปิดร้านในโลกออนไลน์ดีกว่าใจต้นทุนน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำเร็จเยอะกว่าการอยู่ในออฟไลน์นะคะ สูตร3สูตรนี้ครูหนูเองก็ได้ไปศึกษาเรียนรู้มาและนำเอามาใช้กับตัวเองนะคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะเวลาที่หลายคนคิดเยอะจะไม่ได้ทำอย่าคิดเยอะทำให้เยอะนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะน้ำเสียงทรงพลังคุณหนูเป็นคนหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณละมุนรัตน์นะคะ คุณหนูออกมา บ่อยๆวันละ2รอบ2รอบ เพราะว่าที่คุณหนูออกมาบ่อยเพราะครูหนูอยากจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นไงคะในเมื่อเราตัดสินใจเอาจริงแล้วไม่ใช่ว่าอยากจะขึ้นมาอยากจะทำแล้วไม่ออกมาทำเราก็จะไม่ได้ทำพอครูหนูรู้สึกว่าพลังฉันมาแล้วรีบกดรีบเตรียมโทรศัพท์เลยค่ะ รีบแต่งตัวให้สวยๆเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ออกมาแบ่งปันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ น้ำเสียงนี้ไม่เคยใช้ไมค์เลยนะคะ เพราะว่า ใช้ไมค์แล้วก็เหมือนกับว่าไม่รู้อ่ะมันไม่ถนัดเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบมั่นใจว่าน้ำเสียงอันทรงพลังของฉันนี่แหละยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะ แต่ถ้าคนบางคนมีรู้สึกว่าเสียงเบาหรือว่าอะไรเราต้องใช้ไมค์นะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ การออกมาไลฟ์สดนะคะ ค่ะดังนั้นแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและก็ย้อนหลังนะคะ ครูนูขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยากจะเริ่มต้นบนออนไลน์นะคะ คุณละมุนรัตน์เดี๋ยวครูนูจะส่งการตั้งเพจไปให้นะคะ แล้วยังไงมี อะไรสอบถามก็ทักมาถามครูนูได้ค่ะครูนูยินดีให้คำปรึกษานะคะ ค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะและ เพจครูนูได้ทุกๆวันที่ช่องนี้ช่องเดียวนะคะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่ได้พรุ่งนี้นะคะ รักและขอบคุณโลกออนไลน์มากเลยค่ะ ที่ทำให้ครูนูเจอแต่เรื่องราวดีๆ เจอแต่คนดีๆนะคะ และได้รับความรู้แบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ